สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน อัปเดตเยียวยาเกษตรกรนะคะ เช็ค 3 กลุ่มที่ธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินได้ ก่อนไปดูรายละเอียดของข่าวนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ คืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรเช็คด่วน 3 กลุ่มธกส.ที่ยังไม่สามารถโอนเงินได้ พบ 1.6 แสนรายบัญชีไม่ถูกต้อง ขณะที่เงินเยียวยางวดที่ 2 ทยอยโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์แล้ว ล่าสุดโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ พิจารณาการอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครั้งที่ 3/2563 ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งที่ประชุมโดยสำนักเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก.ได้รายงานความคืบหน้าของโครงการณวันที่ 17 มิถุนายน 2563 ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน 7.59 ล้านราย โดยเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่ 1 2 ชุดจำนวน 6,763,995 ราย กลุ่มที่ 2 ชุดที่ 1 จำนวน 828,711 ราย ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรในเดือนพฤษภาคมจำนวน 7,145,330 ราย เป็นจำนวนเงิน 35,726.65 ล้านบาท สำหรับเดือนมิถุนายนจำนวน 1,999,968 ราย เป็นจำนวนเงิน 9,999.84 ล้านบาท ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบ รอแจ้งเพิ่มเติมจำนวน 0.47 ล้านราย ประกอบด้วยชุดที่ 2 จำนวน 0.16 ล้านราย กลุ่มที่ 3 จำนวน 0.12 ล้านราย และจากการอุทธรณ์ประมาณ 0.19 ล้านราย ในส่วนของการโอนเงินของธกส.ที่ยังไม่สามารถโอนเงินได้นั้น มีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. ต้องตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกจำนวน 132,900 กับอีก 5 ราย การโอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากไม่พบบัญชี หรือบัญชีไม่ถูกต้องจำนวน 165,769 ราย และ 3 อยู่ระหว่างขั้นตอนการโอนเงินจำนวน 148,700 กับอีก 2 ราย ทั้งนี้สสก.ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรที่พบข้อผิดพลาด ให้กับทั้ง 7 หน่วยงาน เพื่อนำไปตรวจสอบความถูกต้องประชาสัมพันธ์กับเกษตรกร เพื่อนำไปตรวจสอบความถูกต้องประชาสัมพันธ์กับเกษตรกรในความดูแลให้มาดำเนินการแจ้งหมายเลขบัญชีแล้ว